พระบรมราชโองการประกาศ แต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สิ้นสุดลงเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ตามมาตรา 118 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ได้ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ตามมาตรา 118 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อมาในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 23 สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันที่ 11 กันยายน 2567 ที่ประชุมได้ลงมติเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 116 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ดังต่อไปนี้ 1. นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง 2. นายพลาดอนปริศนานันทกุลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี